สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะเราจะให้หนูเปิ้ลทำหน้าที่นะคะหนูเปิ้ลทำหน้าที่ แอบส่องหัวใจของเขานะคะว่าเขามองเราเป็นคนยังไง นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาลอง ให้หนูเปิ้ลนะคะให้ไพ่หนูเปิ้ลเนี่ย มา ส่องใจของเขาสักนิดหนึ่งว่าเขามองเราเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงในสายตาเขานะคะ โอ้โห หลุดมือมือลื่นค่ะ มา มีความเป็นผู้นำสูงค่ะนะคะในสายตาของเขาเขามองว่าคุณมีความเป็นผู้นำสูง เลข44ค่ะนักวิชาการค่ะ นะรอบรู้ไปซะทุกอย่างนะคะ81นะคะ ชอบหนีปัญหาคุณชอบหนีปัญหาหรือเปล่าคะ23จ้า88โมโหร้ายนะคะสิ่งที่เขามองคุณนะคะสิ่งที่เขารู้สึก และมองคุณนะคะ คุณโมโหร้ายค่ะ ปากจัดด้วยอุ้ยมองเราในแง่ดีหรือเปล่าเนี่ยมองเราแง่ดีบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะ ขี้แย นะคะ7ค่ะเมื่อกี้15นะคะ น้อยใจเก่ง8ค่ะ ธรรมะธัมโมด้วยโอ้โห นักวางแผน37จ้ะ ขอใบสุดท้ายแบบจั่วๆเลยขอใบสุดท้าย สิ่งที่เขามองเราเขามองเราเป็นคนแบบไหนเป็นคนอย่างไรคะขอจวดๆ1ใบสุดท้ายค่ะ <chuckles> 92ค่ะสุดโต่งค่ะไม่มีตรงกลางนะคะนะไม่ซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้ายแต่มันไม่มีตรงกลางนะคะนะอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างเขาเคยบอกคุณไหมว่าเขารู้สึกกับคุณแบบนี้เขามองว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะในสายตาของเขานะเขามองว่า คุณ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะนักวิชาการนะคะแต่ก็ชอบหนีปัญหานะคะบางครั้งก็โมโหร้ายและปากจัดด้วยบางครั้งก็ขี้แยนะคะน้อยใจเก่งแต่ก็เป็นคนที่ธรรมะธัมโมนะแล้วก็เป็นนักวางแผนที่ดีด้วยและทำอะไรก็สุดโต่งมันเข้าแก๊ปแม่หมอ <laughs> ออกคล้ายๆคล้ายๆคล้ายแม่หมอแล้วกันนะคะอ่ะนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงฝากเม้นนิดนึงนะคะว่าคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะสิ่งที่เขามองคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอเปิดไพ่เสริมนิดนึงอ่ะในเมื่อเขามองคุณเป็นแบบเนี้ย เขามองคุณเป็นแบบเนี้ยแล้วจะอย่างไรล่ะเขารู้สึกกับคุณแบบเนี้ยแล้วจะยังไงมันจะเป็นยังไงต่อไปคะนึกถึงหน้าเขาค่ะ แล้วเขาจะชอบคุณไหมอ่ะเขาจะรักคุณไหมอ่ะในเมื่อคุณ เนี่ยมีลักษณะแบบนี้นะคะ Page of Wands นะคะ แล้วก็ King of Cups นะคะ และก็ Nine of Wands ค่ะ แน่นอนค่ะ เขาชอบค่ะ เขาชอบในความเป็นคุณ เขาชอบในความที่เป็นตัวตนของคุณนะคะ เขารู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่เจอคุณ แล้วก็มี passion กับคุณมากๆนะคะ เอาล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ฝากเมนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วย เพื่อเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะ และเป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า